สวัสดีครับ คุณแม่บัวสอน
จ้า
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับผม
ับแม่บัวสอนครับ
ค่ะคุณแม่บัวสอนสวัสดีค่ะ
คุณแม่บัวสอนนั่งสมาธิ
ครับผม
คุยกันกับเจ้าที่เจ้าทางกับครูบาอาจารย์แล้วนะเพิ่นนั่งสมาธิอยู่เรื่อยเนาะบายแอมเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
ผีสางนางใหม่เขามาได้เบิดเพิ่นว่าโอ้งวดนี้ฝันดีแห้งได้ว่าซั่น โอ้โหจะดีใจ เอฟ ซี ดีใจไปถ่าได้เนาะเตรียมถ่าแคปไว้เด้อครับผม
ครับ
คือว่าท่านใดย่านแคปบ่เป็นเอาสมุดปากกามาเตรียมจดไว้เลย
ครับผม
คุณแม่บัวสอนสิเว้าสู่ฟัง เอาฝันจังไหนก็แม่คือว่าฝันดีคักแท้
ฝันฝันว่าส้นกับอาจารย์
<coughs> ฮะ
ส้นอาจารย์
ต้น
ต้นอาจารย์จังไหน
ส้นอาจารย์จดส้นเจ้าอาวาสติ
ขี่รถส้นเพิ่น
บ่แล้ว
เดินชน
ย่างตามเพิ่นนี่
ย่างย่างย่างแบบว่าแมวสิล่มนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ มันสิล่มมันก็พูดได้เป็นมื้อนี่ไปไปถือกับอันนี้เพิ่นมองสวงเพิ่นนี่นะ
เออ
เพิ่นก็เลยว่าห้วยเพิ่นว่าแกจังซี่โอ้ยผู้ค้าบ่ได้ตั้งใจเด้อว่าซั่นขาสิล่มผู้ใดผู้ดีส้นกาอาจารย์นี่ว่าซั่นไปว่าสิขออนุญาตบาดคำเด้อว่าซั่นบ่ได้ตั้งแจ้งว่าซั่นผู้ขาสิล่มอีดีว่าซั่นไปว่าสิอ่า
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าแบบตกใจคือกันนั่นน่ะต่างคนต่างตกใจ
ครับ
กับเจ้าอาวาสจังว่าได้ถามอายุเพิ่นอายุหลายปานใดค่ะพระอาจารย์ว่าซั่นเพิ่นได้บอกว่า
อืม
อายุสี่สิบห้าเพิ่นว่า
อายุเพิ่นสี่สิบห้าปีห่วย
จ้าสี่สิบห้า
เจ้าวาดบ่ครับ
เจ้าอาวาสบ้านนี่
ว่าเจ้าวาดเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าตัวนี้
บ้าน บ่แล้วสี่สิบห้า
<coughs>
ครับ
สี่สิบห้าเพิ่นก็เอิ้น
สี่สิบห้าปี
เพิ่นก็เอิ้นแม่นี่แม่ติ๊กแม่ติ๊กนี่ชื่อเด่นแม่นะ
อืม
ครับ
ครับ
เออทางสายเพิ่นว่าถามอายุเพิ่นตอนนี้ก็เลยถามอายุเพิ่นแล้วออกมาจากหันมาเขาเก็บเห็ดปัวเห็ดเห็ดอันนั้นนายเห็ดละโง่
อืม
ในความฝัน
ในความฝัน
จ้าออกมาจากวัดนะเก็บเห็ดละโง่นี่ตลอดกันชุ่มจุ่มเห็ดละโง่ขาวนะ
อืม ครับ อืม
ครับ
ทีมกับไข่นั่น มันว่ามันว่าเห็ดนี่มันต้องมันสิเป็นหยังแล้วเห็ดนี่เราบ่เคยฝันเห็นจังสิจักเทื่อคือแม่น
เฮ็ดกะหากะหก
แม่น
เขาน้ำตัวหนังสือมันกะหากะหก
แม่นคิดว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าสิทธิของแม่คันฝันเห็นพระอาจารย์มันเคยเป็นแปดเจ็ด
อ๋อแปดเจ็ดออกก็ได้แม่
แปดเจ็ด
มันออกหรืองันเด้แปดเจ็ด
ก็นั่นละมันสิออกอีกก็บ่ผิด
<coughs> มันจะเป็นเจ็ดแปดจังสี่บอก
แม่นก็
ครับ
ก็ครับแต่ว่าเนี่ยคือกันได้เพราะว่าสิทธิของแม่ว่าเคย
แต่หลายคนในเนาะใบแอมเนาะ
ครับ
เลขงวดนี้ไปไปถามมานี่งวดนี่คนฝันว่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหลาย
มาเนี่ยแต่ว่า ท่านท่านพระอาจารย์นี่ท่านฝันเห็นพระเนาะในตำราเพิ่นว่ามันสิเป็นเก้าแปดเพิ่นว่า
เก้าแปด
แปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
จ้า
ครับครับกันนั่นเนาะ
จ้า
ครับผม
นี่ล่ะในในความฝัน
อายุพระสี่สิบห้าปี
อายุพระสี่สิบห้าปี
ในตำราก็เก้าแปด
จ้า
อื
ปดเก้าโมเมนต์เก้าแปด
แปด เออแปดเก้าเก้าแปดต้องกันนั่นแหละเขียนลงไปนั่นนะ
แปดก่อน แมนกลับกันโดด
ครับผม
ก็สิกลับคือเก่าแล้วเนาะครับผม เอฟซี
แมน
เนาะแปดเก้าเก้าแปดสี่ห้าห้าสี่นั่น
มากลับตักแตกเลย
ครับ
ล่ะครับผม
แปดเจ็ดเจ็ดแปดประธามา
แมนแมน
ที่เป็นเจ็ดแปดสี่ตัวบัดนี้
แปดเจ็ดนำ
แปด
เจ็ดแปดเนาะ
งั้นเป็นเออมันเป็นแปดเจ็ดก็เจ็ดแปดที่บัดนี้
ครับผม
อืม
ผู้ดีกลับมา จึงว่าเว้าเว้าแต่ยังคืออยาก อยากอยากอายได้ออกไม่ตนกลับมาจะเก็บเห็ดนั่น
ครับ
ก็ก็มามานอนเนาะมา มานอนเล่น เล่นจะไปเล่นอยู่ไสหันเป็นบ้านเป็นบ้านหลังของใหญ่ แต่ก็มีคนเจ็บ
ครับ
อ้วนๆเท่าละละมามานั่งเฮียง
ครับ ครับผม
เออนั่งไปนั่งมาข่มขืนแม่
อืม
ขออนุญาตว่าคำเถอะ
ครับผม
ข่มขืนแบบนี้อ้าวเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นห้วย
ครับ
ก็ของมักเนาะเพิ่นว่าสิรับผิดชอบเมียเพิ่นก็ออกมาเออเอานางนี่ละนางนี่นิสัยดีทำความสะอาดได้อย่างดีเพิ่นว่า
ครับ
อื
อ้าวทำความสะอาดได้จัง
ครับผม
ม
ได๋เนาะว่าซั่นก็คนเคยเฮ็ดเคยทำงานนะ
ครับ
อันจังไดก็รับผิดชอบว่าซั่นบ่ให้เฮ็ดจังดอกสิใช้มื้อละจักบาทบ่ได้อึดเงินเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เออ
เออเจ๊กตัวนั้น ว่าคนอ้วนๆขาวๆจังไดผมก็รับผิดชอบเพิ่นว่า
อื ม
ครับ
พ่อก็รับผิดชอบนางอยู่แล้วเพิ่นว่าจังซี่
บางคนกับฝันแนวนี้เขามีตัวเลขก็เรียกคนว่าเลขคนเขาเด้ บางคน
ก็นั่นน่ะเขาก็ว่าเจ้า เลขเลขเจ้านี่ เจ้าสิถือเลขเพิ่นว่าแต่ว่าทางนี้บ่ซื้อว่า
แมน
จังซี่นะ
แมนครับได้ยินหลายคนเพิ่นบอก
นะว่า
ถ้าฝันได้ตัวเลขแล้วฝันละฝันว่าแนวนี้ต่อเนื่อง
นะว่า แม่น
เพิ่นว่าเลขเพิ่นเขา
ห้วยเพิ่นว่า จังว่าแก่ให้ญาติโยมฟังว่าสมาฝันยาวแถวว่าตัวสิตื่นเนาะ
ครับ
เบิดคืนว่ามันฝันยาวคันบ่ตื่นก็คือตายนะว่า
ครับ ครับ
เด็กเราคิดอะ เราสู่หมู่ไฟ เจ้าที่ถือเลขคุณว่าก็ฝันแล้วคุณว่า
อ่าแต่ว่าส่วนตัวคุณแม่บ่สอนกับเป็นคนบ่ค่อยเล่นเนาะบ่ซื้อโดนแล้ว
แม่นบ่เห็นจ้ะ
อ่า
บ่เห็นมีแต่เดียว
เป็น เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องครับผม
จ้าจ้า มีแต่เดียวให้
ให้มากก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ เลขมีสามคู่ครับผมสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดแปด
แต่ว่า แต่ว่าคำฝันจังสี่บ่ที่ที่สมัยแม่เด่นเนาะ
ครับ
มันเป็นเก่าสี่
อืม
เก้าสี่สี่เก้าเอาเก้าสี่เอาเขียนลงไปครับเก้าสี่
แม่ เก่าสี่สี่เก่า
เออครับผม
สิบ่หลายผลบ่แม่
หัวล้านเนี่ย
เก้าสี่เขาลงไปเลยให้
แม่
เอฟ ซี เลือกเอาเลยครับ
สมัยแม่เด่นนั้นโมได้เบิดหน่อยเด้
เลือกเอาเลย นะ
อย่างขี้ได้กันยังห้าร้อยเจ็ดร้อยคุณเด้อแม่
เอา
แม่มัก
เด่นตะวันได้
หางใดคะคุณ
เอาเน้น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 ๆให้จักหางเนี่ย
สี่หางนี่
นิ่นบ่
ค่ะ
อ่า
นิ่นบ่
ผมเลยครับ
ลองเป็นความ
เอาเอานี่นิ่นก็คือแปดเก้านี่แหละ
ค่ะ แปดเก้า
อื
แปดเก้าแม่ก็มักแปดเก้า
จ้
แปดเก้าครับเน้นๆโมเน่ครับหาตัวแม่เน้นนะมันอาจจะเป็นตัวนั้นจริงๆเพราะว่า
จ้ะ เลขแม่ก็มีขึ้นมีลงเห็นบอกว่า
แม่แม่นครับคุณแม่
ฝันเห็นพ่อเพิ่นเห็นบ่
ครับ
มันก็ยังมาออก สามหกเห็นบ่ออกตัวกลับ
ครับ
อื
ค่ะ
ม
ม่วนกับฝันเห็นเพิ่นคือกันได ฝันว่าเพิ่นมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
จ้า จ้า ฝันฝันต่อวีกนะ
โอ้
ครับ
เพิ่นเพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะ
ฝันฝันอีก บ่เพิ่นมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้
อ๋อ
อ๋อ
ครับครับ
เอ้า ยังบ่ทันหนีซิบ่เดี๋ยวนี้บ้าคุณบ่นี่มันใส่
ค่ะ
เออส่วนไปก็ไปตัวส่วนอยู่ก็อยู่แล้วก็วายแล้วอันนี้เอา
อ๋อ
<laughs>
สร้างว่าแต่ตัว
ค่ะ อ๋อ
เพราะมันสามสิบสองขวนเนาะ
ค่ะ
เอานะครับเนอกจากสิประมาณนี้แหละครับผม
จ้า จ้า
ตัวเลขมันจะมีสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสี่แต่คุณแม่ว่าถ้าให้เน้นนี่เน้นเป็นแปดเก้า พอมักแห้งแปดเก้าเลขพระ
จ้า
มันแบบว่าฝันขันฝันเกี่ยวกับพระคุณแม่ฝันเกี่ยวกับพระมันมักจะเป็นเลขแปดเก้าเคยออกมาแล้ว
แม่ อยู่ในตำรานะ
ครับ มีหนำซ้ำยังฝันดีว่าฝันว่าได้นอนกับเจ๊กอีก
แม่
มันคล้ายๆว่า
เจ็ดกับเจ็ดแล้ว
บางคนนี่มี บางคนนี่เพิ่นสิว่าเพิ่นมีตัวเลขแล้วขันฝันแนวนี้ถือคักเลขงวดนี้เพิ่นว่าสิว่าแนวลักษณะนี้เลยเพิ่นว่าคุณแม่เล่นเน้นให้แปดเก้าอะแคปหน้าจอไอ้บึ้งครับผมท่านไหนแคปบ่เป็นก็จดเอานะครับผมเนาะเลขมีอยู่สี่หางครับแต่ว่าคุณแม่เน้นให้ก็คือแปดเก้าเด้อครับผมท่านผู้ชมให้มักคอยจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพราะความสนุกสนานเนาะความฝันก็คือความฝันบางครั้งก็มาตรงๆนี้ล่ะครับผมเนาะแต่บางครั้งมันก็ผิดเพี้ยนไปที่ว่าหลายตัวก็บ่แม่นครับผมแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่ก็คือแปดเก้าให้มักลองพิจารณาเบิ่งครับอ่ะ
แม่ แม่ สอน
ที่ว่าซื้อตัวเลขก็สร้างขอให้โชคดีทุกคนเนาะครับผมเนาะซื้อสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสี่แม่นซื้อตัวใดตัวเดียวกะขอให้ถูกตรงๆจังๆนี่มีคำถูกทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายครับผมผู้ใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขายสีผงน้องสร้างเดี๋ยวให้ไปฟังรายละเอียดจากปากครูเนาะครับผมเนาะขอบคุณคุณแม่บัวสอนครับ
จ้า
มากับสายฝนเลยครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าถ่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา